เปลไกวเด็กนะครับตัวนี้เป็นเปลขนาดเล็ก รุ่น C023 นะฮะ มุ้งนะครับ ข้างบนเป็นมุ้งนะครับ มุ้งสามารถถอดออกได้นะครับ ตัวมุ้งมีสายเกี่ยวนะครับ มี2สาย ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับ มาดูการแกว่งของเปลนะครับ จะไกว แบบนี้นะฮะ เปลยังไม่มีน้ำหนักใส่นะครับ ถ้าเราใส่น้ำหนักเข้าไปมันก็จะไม่โยกนะครับ ขานะครับ มันจะเป็นตัวถ่วงได้นะครับ ตัวเปลมี2สีนะครับ มีฟ้ากับชมพูนะครับ ลายผ้าโรงงานจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ การพับเก็บนะครับ เปลรุ่นนี้จะพับลำบากนิดนึงนะครับ เราจะแกะตรง ตีนตุ๊กแกนะครับ ข้างล่างออกนะครับ แล้วก็พับ แต่ไม่อยากให้พับจะดีกว่านะครับ ไม่ต้องพับกลางแล้วกลางเลย การพับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวขาจะถอดได้นะครับ แต่ไม่ได้พับขาได้นะครับ เวลากางนะครับ ก็กางลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็นำไอ้ตีนตุ๊กแกสีดำๆนะครับ มาเกี่ยวกับขาของเปลไว้นะ มีเหล็กสำหรับเกี่ยวล็อกเปลไม่ให้ไกวได้นะครับ รุ่นนี้นะฮะ แต่โรงงานไม่ได้ประกอบตัวเกี่ยวมาให้อีก ที่ติดกับเปลนะครับ ลูกค้าต้องมาประกอบเอง อีก1ชิ้นนะครับ